สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่คลิปการทำนายดวงนะคะ ช่องการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายนนะคะ เรามาดูดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายนเป็นอย่างไร เปิดไพ่ใบแรก ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนเมษายนคุณจะเจอกับการต่อสู้แข่งขันเพื่ออะไรบางอย่างเห็นไหมคะ คุณต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้นะคะ กับการแย่งชิงหรือแข่งขันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ประกอบค่ะ ไพ่ประกอบเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ คุณต้องเลือกนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ต้องต่อสู้นะคะ แล้วก็ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคนะคะ แม้ว่า มันจะมี คุณจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำการใดการหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่คุณต้องต่อสู้ ไม่ใช่ว่าได้มาเฉยๆฟรีๆง่ายๆนะคะ คุณต้องต่อสู้นะคะ และค่อนข้างเป็นอุปสรรคที่ เรียกว่า พอสมควรนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ประกอบ ค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ โอ้ได้ไพ่ คนกลับหัวนะคะ คนกลับหัว ไพ่ตัวนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการทำอะไรที่มันค้างคายังไม่สำเร็จนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจต้องสะสาง หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ศีรษะนะคะ เรื่องการกระทบกระเทือนที่ศีรษะเรื่องสมองให้ระวังไว้นะคะ ตัวนี้ไพ่กับหัวนี่หมายถึงอาการของโรคก็ได้นะคะ หรือการงานที่ทำที่มันยังต้องเคลียร์นะปัญหาที่มันยังค้างอยู่ยังสะสางไม่สำเร็จ เรื่องพวกนี้คนวันจันทร์จะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็อย่าทำอะไรที่มันหนักเกินตัว เพราะคุณมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้นะคะ อุปสรรคเกิดขึ้นประจำเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ชนะนะไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคนะคะ ถึงแม้จะมีการต่อสู้แต่คุณชนะนะ แต่มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยแล้วคุณต้องเลือกอะทางใดทางหนึ่ง นะคะ แล้วก็มีไพ่เรื่องของการ เรื่องของสมองนะ เรื่องการวิงเวียนศีรษะนะคะ เรื่องการหน้ามืดอะไรเงี้ยด้วยให้ระวังนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายนค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กดติดตามโปรดติดตามคลิปถัดๆไปของอาจารย์นะคะ ก็ขอให้คุณที่เกิดวันจันทร์โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ